ไอ้ฟ้าน่าจะโรย
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจ๊าะ โอ้ย วาสนาดีแท้เนี่ยพี่นาง
ใส่ผักติ้ว ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวาน ใส่ผักติ้ว ป๊าด ผมมีวาสนาดีให้ผู้เฮ็ดมาให้กินนะ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
ปัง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  พุ้นนะ เห็ดเผาะนะ กิโลละหลายร้อยเด้อเนี่ย
อ่อนๆ พี่น้อง
อื้อหือ แจ่วปลาร้า นึ่งปลา นี่อ่อนซ้อนเห็ดเผาะนี่แหม
อ่อนบ่พี่หน่อยว่า
อ่อน อ่อน พุ้นน่ะ หมกกระดูกหมู หมกสมองหมู เออ ตัวอ่อนซ้อนนี่แหม
แบ่งให้เฮียกินนำ
บ่ บ่
เออ
บ่ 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 บ่
บ่ได้สิมา
บ่เป็นหยัง กินละ แล้วบ่มักละน้อยละ